สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ 8 โมงเช้าพุธที่ 6 มกราคม 2564 นะครับมาอ่านหน้าหนึ่ง หนังสือพิมพ์ เดลินิวส์ กันสักนิดนึงนะครับยามเช้าครับ มาเริ่มกันเลยนะครับขอบคุณ Daily News มากนะครับอ่านเพิ่มเติมที่ dailynews.co.th นะครับ บิ๊กตู่สั่งตั้งกรรมการฟันบ่อนนครบาลบุคคลลอยฟ้าตำรวจจับหน่วยดอนเมือง ยึดอุปกรณ์พนันเด้งผู้การตราดเส้นพิษบ่อนโควิดระบาด นายกนั่งหัวโต๊ะประชุมครม.สั่งตั้งกรรมการตรวจสอบกวาดล้างบ่อนพนันสกัดโควิดแพร่ ระบาดส่วนที่กำลัง4หน่วยงานตำรวจดีเอสไอปปงปปทลุยเช็คบิลกล้าวต้อง สาวให้ถึงเจ้าของบ่อนมาลงโทษครับ พร้อมกำชับตั้งจุดตรวจแนวชายแดนห้ามมี ลักลอบเข้าไทยย้ำ5จังหวัด ทำไมพลเอกประยุทธ์ไม่ ตั้งคำถามถ่ายทอดสดเองเลย <laughs> ถ่ายทอดสดทั่วประเทศเลยครับนะ หรือให้ เอามาถ่ายทอดสดเลยเอาแบบเข้ากรรมาธิการไปเลยครับอย่างนั้นนะ ประชาชนจะได้เห็นด้วย เด่นในฉบับหน้า4จัดบ้านให้น่าอยู่ อาศัยเติมความสดชื่นรับปีใหม่สะพานไทยลาว เปิดให้บริไทยลาว5นะครับเปิดให้บริการปี66ครับ3โรงพยาบาลรามแหงล้านนาสุขุมวิท พลอยชมพู comeback ก้าวใหม่ที่ท้าทาย พิธานะครับพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล วันเปิดสภาเดินหน้าแก้กฎหมายสำคัญเยียวยาเศรษฐกิจฝ่ายค้านหึ่ม ยันเอาแน่ศึกซักฟอกนะครับ มาดูภาพนี้หน่อยดีกว่าว่างเปล่าครับว่างเปล่าตำรวจ ยกกำลังเข้าไปตรวจค้น คอนโดปิ่นเกล้า ในซอย โรงพยาบาล โทษครับโรงพยาบาลเจ้าพระยากรุงเทพนะฮะ ที่คาดว่าเป็นสถานที่ตั้งบ่อนลอยฟ้า แต่พบห้องว่างเปล่าไม่พบอุปกรณ์พนันส่วนภาพเล็กตำรวจบุกค้น ภูมิเฮาส์ ย่านดอนเมืองพบโต๊ะ พนันมังกรบาคาร่าตู้ม้า ครับอ้าวบอกไปจับ จะไม่มีคนอยู่นะครับอ่ะ ยึดของกลางไปก่อนแล้วค่อยไปเคลียร์กันเป็นผลงานเป็นผลงาน สร้างภาพหน่อยสร้างภาพหน่อย IO หน่อย IO หน่อย ทำงานแล้วทำงานแล้ว คัดค้านนะครับคัดค้าน เราชาวราชบุรีขอคัดค้าน ทุกรูปแบบที่นำแรงงานเข้ามา ชาวราชบุรีที่ไม่เห็นด้วยกับการนำผู้ติดเชื้อจากสมุทรสาครมารักษาในค่ายภาณุรังสี อำเภอเมืองราชบุรีเพราะไม่มั่นใจก่อนควบคุมโรคชูป้ายคัดค้านที่หน้าศาลากลางราชบุรีครับ สรุป7วันอันตรายตาย392ยอดพุ่งแซงปี63ครับนี่แหละครับยิ่งกว่าโควิด ของจริงอยู่ตรงนี้ ตอนนี้โควิดกลายเป็นการเมืองนะฮะ ดูทรงแล้วเป็นการเมือง เพราะว่าดูจะทำให้ป่วน ต่อพรก.ฉุกเฉิน แล้วก็การทำงานไม่เป็นเอกภาพเลย เดี๋ยวปิดเดี๋ยวไม่ปิด นะ เดี๋ยวจับเดี๋ยวไม่จับ เด้งผบ.ตำรวจหมดเลยนะฮะ ผู้บังคับการตำรวจ ชลบุรีระยองจันทบุรีตราดแต่ผู้บังคับการ ตำรวจภูธรภาค2ไม่โดนเด้ง อย่างที่ผมทำคลิปไปแล้วนะครับไม่รู้เป็น เพื่อน สีร่วมรุ่นกับผบ.ตร.หรือเปล่านะครับสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ทีมันรับลวงพางเยอะครับในวงการนี้นะ นี่ฮะ บ่อนปิ่นเกล้า อาจจะมีก็ได้นะแต่ว่า หลบเก็บไปก่อน นี่ครับ ทำไมไม่ล็อกดาวน์ห้ามคน ออกไปต่างจังหวัดล่ะไปแล้วเดี๋ยวจะไปตายครับตายเลย392โควิด1212ครับ แต่ดูทำใหญ่โตมาก ทำเศรษฐกิจพังเลยนะครับ การปิดนี่ทำเศรษฐกิจพังไปเยอะเลยนะครับ คุณธนาธรบอกทำนักเรียนเดือดร้อนเป็นล้านคนเลย28จังหวัดเขาบอก4ล้านคนเลยนะครับ แล้วลองคิดดูว่าคนที่เขาขายของหน้าโรงเรียนน่ะ ในรายการครับขายของรายวันหน้าโรงเรียน เลี้ยงชีพกับเด็กที่อยู่ โรงเรียนเวลาออกมาครับ คนที่ขายของในโรงเรียนครับ ขายน้ำ ขายขนม เล็กๆน้อยๆครับ จะพังกันขนาดไหน แล้วไม่มีการเยียวยาเลย Special Report มุมมองโควิดหมอเรวัตนี่ พรรคเสรีรวมไทยนะสกิจศบคเลิกพรกฉุกเฉิน ต่อพรกฉุกเฉินต่อเมื่อวานนี้แล้วครับ ต่อไปแล้ว ไม่รู้เพื่ออะไร คัดกรองมาคัดกรองกลางถนนเนี่ยนะ นี่เลย คัดกรองนาย ภัคธรเทียนชัยผู้ว่าราชการชลบุรีสั่งให้ทุกจังอำเภอในจังหวัดคัดกรองผู้ที่จะเข้าชลบุรีรวม47จุดโดยมี อำเภอบางละมุงมี2จุด ริมถนนสุขุมวิทหน้าที่ทำการ บางละมุงขาเข้าเมืองพัทยา และหน้าสนามพีระเซอร์กิตกรุงเทพ สายกระทิง รายระยองเมื่อวานนี้เชียงรายครับเชียงราย มีประชุมนะฮะบอกว่าใครที่มาจาก 28 จังหวัดพื้นที่ควบคุมกักตัว 14 วันครับโอ้โห ผมนึกไม่ออกเลยท่องเที่ยวจะพังยับขนาดไหน การเดินทางเศรษฐกิจ ต่างคนต่างทำ เหมือนกับผู้ว่าเนี่ยแข่งกันครับ ใครสายโหดกว่า ใครเคร่งครัดกว่าเหมือนจะมีรางวัลนะ เหมือนจะมีรางวัล ต้องโหด ยิ่งประชาชนเดือดร้อนเท่าไหร่เนี่ย เหมือนจะได้ใจนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทุกคนเขาดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว เข้าไปก็ตรวจสิครับพบเชื้อก็รักษาแค่นั้นเอง ไม่เห็นเข้ามาทำไมต้องกักตัวล่ะ เข้ามาปุ๊บตรวจเลยตรวจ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  ตรวจก็แป๊บเดียว หรือไม่งั้นก็ ทำแบบที่นายกทักษิณบอกอะตรวจปั๊บ เจอปุ๊บอยู่บ้านใครตรวจปุ๊บเจอก็อยู่บ้านเลยพักที่บ้านเลย กักตัว เมื่อวานสาวเชียงใหม่บอกครับ เขาขอโทษ เขาไม่ใช่โจรนะ เขาไม่ใช่โจร เขาไม่รู้ว่าติดก็รักษาก็แค่นั้นเอง แถลงข่าวใหญ่โตเป็นเรื่องเป็นราวก็บล็อก ทำให้ประชา ควรจะทำให้ประชาชนรู้สึกดีไม่ใช่ดูข่าวปุ๊บออกแต่ละข่าวทำให้ประชาชนรู้สึกแย่ ผมสงสารเพื่อนผมพรรคพวกผมที่อยู่เชียงรายครับ เขาทำธุรกิจท่องเที่ยวเนาะ บางคนก็ทำธุรกิจโรงแรมบางคนก็คนทำธุรกิจร้านอาหาร เจออย่างนี้เขาก็เจ๊งสิครับ พวกข้าราชการที่ไปสั่งเนี่ย มีเงินเดือนกินกันทุกคน ชาวบ้านไม่มีเงินเดือนนะครับ ขออภัยแฟนรายการที่แสดงความเห็นครับผม รู้สึกไม่พอใจวิธีการทำงานของรัฐบาล ที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนครับ รวบแก๊ง4หนุ่มเกาหลี ค้าเงินดิจิตอลข้ามชาติมีหมายจับตำรวจสากล บุกจับแก๊งโอป้าเกาหลีสุดแสบลอบซื้อขายเงินดิจิตอลสวมรอย กู้เงินข้ามชาติหลังสถานทูตช่วยติดตามสตม.ระวังนะครับ บิตคอยเมื่อวานอาจารย์ลอย ชุนพงทอง ทำคลิปการ ซื้อบิตคอยไม่ใช่การลงทุนนะครับแต่เป็นการพนันระวังนะครับแฟนรายการนะครับ มันอาจจะดูเป็นการลงแต่มนุษย์ทุกคน จำไว้เลยครับ deception คือการล่อลวง การล่อลวง ลงทุนง่ายๆเอาไปลงทุนหุ้นดีกว่าจับเนื้อ จับได้จับต้องได้อยู่ในประเทศ เอาไปลงทุนสลากออมสินดีกว่า นะครับ เอาไปลงทุนที่ท่านสามารถ control ดูแลได้ ไปซื้อที่ดินอย่างนี้ยังดีกว่าซื้อคอนโดดีกว่า นะครับอันตรายนะครับ จันลอยยังบอกเลยครับ คนชั้นชนชั้นกลางถึงบนที่ลงทุนเนี่ยไม่ค่อยบิตคอยนะ ขนาดแบงก์ยังไม่เท่าไหร่ครับ ผมเห็นบางคนเนี่ยทำคริปโตเคอเรนซีเนี่ย ไม่เอ่ยชื่อนะครับเห็นชื่อนี้ออกมาแล้ว ไอ้นี่โกงแน่นอนเห็นชื่อมารู้เลยไอ้นี่โกง สร้างมาโกง ฟันธง ไม่บอกเป็นใครครับทำคริปโตเคอเรนซี สร้างสกุลเงินตัวเองเนี่ย โรงงานรีไซเคิลบึ้มย่างสดตายเจ็บ8เปิด หลัง หยุดปีใหม่แรงดันหม้อน้ำล้นหม้อต้มน้ำมัน ต้มระเบิด เพลิงเผาโรงงานรีไซเคิลน้ำมันวอด อันนี้เผาโรงงานเนาะไม่ใช่เผาโรงงานไหม้โรงงานครับ เพลิงไหม้โรงงานผลิตเครื่องกรองน้ำ750นะครับที่พระโขนงคลองเตยเป็นโรงงานประกอบเครื่องกรองน้ำ ตรวจควบคุมเพลิง1ชั่วโมงจึงสงบนะครับ ครับทั้งหมดคือหน้า1เดลินิวส์นะครับ นี่ครับ ปิดสภา ปิดสภาก็เท่ากับปิดปากประชาชนนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ 8:11 น.พุธที่ 6 มกราคม 2564 ครับผมชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับขอบคุณเดลินิวส์ด้วยนะครับ